ดุกดุก วัว ชิว ลงไปหาปลาดุกปะ เดี๋ยว ลงไปหาปลาดุกปะ
เด็กเล็กเขาไม่เก็บเขาเก็บแต่เด็กโต เด็ก5 ขวบไม่เก็บหรอเก็บเล็กเด็กเล็ก เขาเด็กเก็บเด็ก10 ขวบด้วย อันนี้เขาเรียกเด็ก เล็ก เด็กเล็กเขายกให้ แถม
เฮ้ยไม่ใช่เว้ยมัน50%นี่ฮะ ไม่ใช่50 บาท
50%
วันธรรมดาอุทยานแห่งชาติ ค่าบริการ
นอนได้หมดป่ะล่ะพี่อ่ะ
เนี่ยเราไม่เอาออกมานี่
เอาผักมาเด็ดดิ ว่างเลยนะ
เจอเลสนิดเดียวเจอเลสยาว
มันเล็ก
เรากินกันกี่คนเอามันนั้นเปียก อ๋อก็ตีทีละ2 ลูกไง พอทีละ2 ลูกกระทะก็เล็กไม่เห็นเหรอ
3 ลูกทีละ3 ลูก 4 ลูกก็ได้
พ่อ
เอาออกมา
เดี๋ยวนะต้นตาก็เอาน้ำลายใส่
ถ้าลุงนี้มาเที่ยวภูเรือก่อนดีกว่า
นี่ทางนี้ได้ อันนี้ก็ได้เนี่ย
ไม่หัวแบบนี้ เพราะเอียงลง
เพราะว่าแม่ใส่ไปแล้วเหรอเพราะว่าก๊อฟกุ้งเดี๋ยวคนละรสกันแน่เลย
ถ้ามันเราไม่ไปทุกวันตกนี่ไป
ใช่
ไม่เย็น
เฉียงเฉียงเฉียง
เพราะว่าเดี๋ยว
อะไร
ถูตัวแล้ว
ขาออก
เฮ้ย
เอาใหม่
เป็นแม่หรือเป็นพ่อ
ไม่เคยนอนเต็นท์ เกิดมาชีวิต
น้องต้นกล้าจะเข้าเต็นท์
จนลูกเต้าแบบเงยหน้าขึ้นมาถามว่าทำไมหรอหลงหรอ เปล่าไม่ได้หลง
น้ำเข้าสองคนเลย นั่งเรือเข้าสองคน
เสียงนี่แบบเปล่า
จริงนี่ไงผู้หญิงทั้งคู่เอาเข้าไป
เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆ
เข้าไปด้วยกัน
เรื่องแว่นนะเขายังมาบอกเลย ร้านเพื่อน
คนละห้องเลย
แล้วให้เขาตัดแว่น เดี๋ยวหนูไปถามเพื่อนให้เดี๋ยวไปถามก่อนนะส่วนรถอะ
เดี๋ยวชอบย่าง
วันที่ไม่เข้าใจ ต่างก็คิดไปว่าฉันและเธอช่างต่างกัน แต่แล้วเมื่อได้ใกล้กัน จู่ๆในใจนั้นก็เริ่มผูกพันไม่รู้ตัว อุ่นไปทั้งหัวใจ กว่าใครที่พบมา ชีวิตฉันมีคุณค่าและมีความหมาย คงเป็นวันที่ฉันรักเธอ คงเป็นวันที่ฉันมั่นใจ คงเป็นวันที่ฉันรู้ว่าเธอคือคนสำคัญแค่ไหน คงจะดีเธอได้รักกัน คงจะดีถ้าเรานั้นเคียงข้างกันไป ฉันรักเธออยู่ วันนี้ฉันรู้คำตอบของหัวใจ เคยเฝ้าแต่คิดไป บอกกับหัวใจคงไม่ใช่เธอที่ตามหา แต่แล้วกลับมาพบว่า ไม่มีคนไหนจะตรงกับใจได้เท่าเธอ ต่อจากวันนี้ไป อีกนานสักเท่าไร ชีวิตแค่มีเธออยู่ฉันก็สุขใจ คงเป็นวันที่ฉันรักเธอ
ระวังมดนะลูกดูก่อนนะว่ามีมดหรือเปล่า
คงเป็นวันที่ฉันมั่นใจ คงเป็นวันที่ฉันรู้ว่าเธอคือคนสำคัญแค่ไหน คงจะดีเธอได้รักกัน คงจะดีถ้าเรานั้นเคียงข้างกันไป
เดี๋ยวเก็บ
ฉันรั กเธออยู่ วันนี้ฉันรู้คำตอบของหัวใจ คงเป็นวันที่ฉันรักเธอ คงเป็นวันที่ฉันมั่นใจ คงเป็นวันที่ฉันรู้ว่าเธอคือคนสำคัญแค่ไหน คงจะดีเธอได้รักกัน คงจะดีถ้าเรานั้นเคียงข้างกันไป ฉันรักเธออยู่ วันนี้ฉันรู้คำตอบของหัวใจ ฉันรักเธออยู่ วันนี้ฉันรู้คำตอบของหัวใจ
ของต้นก็ไปนู่น
มันกล้าอยู่นู่นน่ะ